สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องคนหลงตัวเองกันอีกสัก อี พี หนึ่งนะครับ โดยใน อี พี นี้เราจะคุยเรื่อง สิบสอง พฤติกรรมที่คนหลงตัวเองหรือว่าพวก Narcissist จะทำแน่นอน ไม่ว่าพวกเขาจะพูดกับคุณดียังไงก็ตามนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าอยู่ใกล้ใครบางคนแล้ว พลังชีวิตของคุณจะค่อยๆหมดไป ทั้งๆที่พวกเขาเป็นคนที่พูดเพราะทำตัวดีน่าหลงไหลในตอนแรก แต่ว่าพออยู่ไปนานๆคุณกลับรู้สึกว่าคุณถูกกลืนกินมาจากข้างใน ถ้าใช่คุณอาจจะกำลังเผชิญหน้ากับคนหลงตัวเองหรือว่า Narcissist อยู่ก็ได้นะครับ พวกเขาเก่งเรื่องพูดสร้างภาพและก็แสดงความเสียใจได้เก่งราวกับนักแสดงระดับออสการ์ แต่ว่าพฤติกรรมจริงของพวกเขานั้นมันจะเป็นแบบเดิมเสมอไม่ว่าพวกเขาจะพูดดียังไงหรือว่าพูดว่ายังไงก็ตามนะครับ อี พี นี้เราจะคุยถึง สิบสอง สิ่งที่คนหลงตัวเองจะต้องทำอย่างแน่นอนไม่ว่าพวกเขาจะพูดดีแค่ไหน ต่อให้พวกเขาสัญญาว่าจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นเสมอเมื่อคุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนประเภทนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่าคุณจะต้องเจอมีอะไรบ้างเรามาฟังกันเลยนะครับ หนึ่ง พวกเขาจะทำลายวันสำคัญของคุณเสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันครบรอบหรือว่าวันหยุดที่ควรจะเต็มไปด้วยความสุข คนหลงตัวเองจะไม่ยอมพลาดที่จะกลายเป็นตัวทำลายบรรยากาศ พวกเขาอาจจะเริ่มด้วยการทะเลาะสร้างดราม่าหรือว่าทำเรื่องให้คุณรู้สึกผิดอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งหมดก็เพื่อให้ความสนใจจากผู้คนถูกดึงไปที่ตัวเขาไม่ใช่ไปที่คุณนะครับ สิ่งที่เจ็บปวดก็คือวันพิเศษมักจะเป็นวันที่เรารอคอย เราคาดหวังว่าจะให้มันเป็นวันที่ยอดเยี่ยม แต่ว่าพออยู่กับคนหลงตัวเองแล้ว วันพิเศษก็กลับกลายเป็นวันที่แย่ที่สุด เพราะว่าเขารู้ว่าคุณให้ความสำคัญ และยิ่งคุณมองว่ามันสำคัญมากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งอยากจะควบคุมอารมณ์ของคุณให้ได้มากเท่านั้น ลองคิดถึงวันเกิดที่คุณเตรียมงานอย่างดี หวังว่าจะมีช่วงเวลาที่น่าประทับใจกับกลุ่มคนที่คุณรัก แต่ว่าจู่ๆเขาก็กลับหายไปดื้อๆ พอคุณโทรตาม เขาอาจจะบอกว่าก็แค่เบื่อไม่อยากไปแล้ว พร้อมกับตัดสายไปอย่างไร้เยื่อใย แบบนี้แหละคือพฤติกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าในวันที่คุณควรจะมีความสุขที่สุด พวกเขาจะทำให้คุณเชื่อว่าวันสำคัญของคุณไม่มีค่า ถ้ามันไม่ได้เป็นวันที่พวกเขาได้รับความสนใจนะครับ สอง ใช้ความรุนแรงทางใจต่อลูกของตัวเอง แม้แต่ลูกของตัวเอง พวกคนหลงตัวเองก็สามารถที่จะใช้เป็นเครื่องมือเพื่อที่จะแสดงอำนาจหรือว่าใช้เสริมภาพลักษณ์ของตัวเองได้ พวกเขาอาจจะใช้ลูกเป็นเครื่องประดับเพื่อที่จะใช้โชว์ในที่สาธารณะ หรือว่าโชว์คนอื่น แต่ว่ากลับไม่เคยใส่ใจความรู้สึกและจิตใจของเด็กๆจริงๆนะครับ บ่อยครั้งที่พวกเขาทำให้ลูกกลายเป็นแพะรับบาป หรือว่าถูกตำหนิอย่างไม่เป็นธรรม เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการยอมรับความผิดของตัวเอง หรือว่าความผิดที่พวกเขาสร้างขึ้นนะครับ ลูกที่เติบโตมากับคนหลงตัวเองมักจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีค่า หรือว่ากลัวการแสดงออกทางอารมณ์ เพราะว่าพวกเขาเคยถูกทำให้รู้สึกผิดแม้แต่ในเรื่องที่เล็กน้อย ตัวอย่างหนึ่งจากงานเขียนของอลิส มิลเลอร์ นักจิตวิทยาชื่อดัง เล่าเรื่องของเด็กที่พ่อแม่หลงตัวเองใช้เขาเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ เด็กต้องเรียนดี ต้องเก่งทุกอย่าง ต้องเชื่อฟัง หากทำไม่ได้ก็จะถูกลงโทษด้วยความเย็นชาและความดูถูกดูหมิ่น นี่ไม่ใช่การอบรมเลี้ยงดู แต่ว่าเป็นการทำลายตัวตนของเด็กแบบช้าๆ สิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็คือเด็กเหล่านี้มักจะโตขึ้นโดยมีแผลในใจ และบางครั้งพวกเขาก็กลายเป็นคนหลงตัวเองรุ่นถัดไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ สาม ทำดีกับคนนอกบ้านแต่โหดร้ายกับคนในครอบครัว คนหลงตัวเองคือแชมป์แห่งการสร้างภาพ พวกเขาจะพูดจาไพเราะ ยิ้มแย้มแจ่มใสกับคนแปลกหน้า หรือว่าแม้แต่ในงานสังคม ดูเผินๆอาจจะดูเหมือนคนที่มีเสน่ห์แล้วก็ใจดีสุดๆ แต่ว่าพอกลับถึงบ้าน ความจริงก็จะถูกเปิดเผย พวกเขาไม่สนใจที่จะรักษาน้ำใจของคนในบ้าน เพราะพวกเขาเชื่อว่าคนเหล่านี้ไม่มีทางไปไหนได้ การแสดงความเมตตาจะถูกเก็บไว้สำหรับคนภายนอกที่ยังต้องโน้มน้าวหรือว่าเอาใจ หลายคนเล่าว่าตอนที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์กับพวกคนหลงตัวเองหรือว่า Narcissist เขาเคยพูดว่าฉันทำดีมาตลอดแต่เธอไม่เคยเห็นเลย แต่ว่าในความเป็นจริง สิ่งดีๆที่พวกเขาทำมักจะทำแค่ต่อหน้าคนอื่นเท่านั้นเอง คุณจะได้เห็นด้านที่ดีที่สุดของเขาเมื่อมีคนอื่นอยู่ด้วยเท่านั้น และคุณจะได้รู้จักด้านเลวร้ายที่สุดของเขาเมื่ออยู่กันแค่สองคน สี่ ตอกย้ำซ้ำเติมตอนที่คุณเจ็บปวดอยู่แล้ว ในช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเปราะบางที่สุด พวกคนหลงตัวเองจะไม่ยื่นมือมาปลอบใจ ไม่แสดงความเข้าอกเข้าใจ และไม่แม้แต่จะเงียบเพื่อให้คุณได้เยียวยารักษาจิตใจ พวกเขาจะตอกย้ำซ้ำเติมทันทีที่เห็นว่าคุณอ่อนแอ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าความเจ็บปวดของคุณเท่ากับโอกาสในการแสดงอำนาจของพวกเขา คนหลงตัวเองมักจะต้องการความรู้สึกเหนือกว่าเสมอ และเมื่อคุณรู้สึกเศร้า อ่อนแอ หรือว่าเจ็บป่วย มันก็เป็นช่วงเวลาที่เขารู้สึกว่าเขาควบคุมคุณได้มากขึ้น ตัวอย่างเรื่องเล่าถึงความโหดร้ายของคนประเภทนี้ก็คือ ในขณะที่มีคนสูญเสียญาติคนสำคัญ คนหลงตัวเองที่อยู่ในชีวิตของเขากลับพูดว่า อย่ามาทำตัวเป็นภาระนะ ฉันก็มีเรื่องเครียดของฉันอยู่เหมือนกัน แล้วก็เดินหนีไปดื้อๆ ทั้งที่เป็นช่วงเวลาที่ควรมีใครสักคนอยู่ข้างๆ นี่คือจุดเจ็บปวดของใครหลายคน เราแค่ต้องการใครสักคนที่อยู่เคียงข้างในวันที่เราแย่ แต่ว่าเรากลับได้คนที่ซ้ำเติมความรู้สึกให้เราแย่ลงไปอีก ความเจ็บปวดของคุณไม่ได้กระตุ้นความเห็นใจในตัวเขา แต่กลับเป็นเชื้อไฟให้พวกเขารู้สึกชนะคุณมากขึ้นนะครับ ห้า บิดเบือนคำพูดและก็เจตนาของคุณให้ผิดเพี้ยนไปจากที่คุณตั้งใจเอาไว้ ไม่มีคำพูดใดของคุณที่จะปลอดภัยจากการถูกบิดเบือนโดยพวกคนหลงตัวเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะพูดด้วยเจตนาดีแค่ไหน พวกเขาก็จะหาทางทำให้มันดูแย่ ทำให้คุณรู้สึกผิด หรือว่าใช้มันมาเป็นข้ออ้างในการโจมตีคุณในอนาคต ลองนึกภาพว่าคุณพูดว่าฉันรู้สึกเหงาเวลาเราไม่คุยกันเลย เขาก็จะบิดคำพูดของคุณให้เป็นความหมายที่ว่าคุณกำลังบอกฉันว่าฉันเป็นแฟนที่แย่มากใช่ไหม หรือว่าแย่กว่านั้นเขาอาจจะพูดให้คนอื่นฟังว่าคุณเรียกร้องจากเขาตลอดเวลาคุณไม่เคยพอใจอะไรเลย ทั้งที่คุณแค่ต้องการความเข้าใจบ้างเท่านั้นเอง ในหนังสือ Gaslighting Recognize Manipulative and Emotionally Abusive People ผู้เขียนกล่าวถึงรูปแบบนี้ว่าเป็นอาวุธทางวาจา เพื่อทำให้เหยื่อรู้สึกสับสน จนไม่กล้าแม้แต่จะพูดความรู้สึกของตัวเองออกมาอีก คนหลงตัวเองใช้การบิดเบือนนี้เพื่อควบคุมและก็ทำให้คุณสงสัยในสติของตัวเอง และเมื่อคุณเริ่มไม่มั่นใจว่าคุณพูดหรือรู้สึกอะไรจริงๆได้ นั่นแหละคือกับดักที่เขาวางเอาไว้ หก โกหกอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับคนหลงตัวเองการโกหกไม่ใช่สิ่งที่ผิดในความคิดของเขาเลยนะครับ แต่ว่ามันคือเครื่องมือเพื่อที่พวกเขาจะใช้บิดเบือนความจริง สร้างภาพลักษณ์ หรือว่ารักษาอำนาจของพวกเขาเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือว่าเรื่องใหญ่ พวกเขาเลือกที่จะโกหก แม้ว่าไม่จำเป็นต้องโกหกเลยก็ตาม คนหลงตัวเองจะโกหกแม้แต่ในเรื่องที่คนทั่วไปมองว่าไม่เห็นจำเป็นต้องโกหกเลย อย่างเช่นเขากินข้าวกับใครมา หรือว่าเขาอยู่ที่ไหนมา เพราะว่าในใจลึกๆเขากลัวความจริงจะลดคุณค่าหรือว่าควบคุมไม่ได้ในความคิดของเขานะครับ คำพูดของคนหลงตัวเองจึงมักจะมีความคลุมเครือเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แล้วก็ไม่มีหลักฐานยืนยัน เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้ใครมาจับได้ง่ายๆนะครับ ในทางจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า pathological lying หรือว่าการโกหกแบบเรื้อรัง ซึ่งมักจะพบในคนที่หลงตัวเองอย่างชัดเจนนะครับ สิ่งที่เจ็บปวดก็คือเราหวังจะเชื่อใจคนใกล้ตัวของเราได้ แต่ว่าเรากลับต้องมาตั้งคำถามกับทุกคำพูดที่ออกมาจากปากของเขาว่ามันเชื่อได้จริงหรือ คนที่ต้องการสร้างโลกของตัวเองจากการโกหก ก็มักจะทำลายโลกของคนรอบข้างโดยที่ไม่รู้ตัว คุณผู้ฟังที่ฟัง อี พี นี้อยู่แล้วก็อยากจะได้บทความที่ใช้ทำสคริปต์ของ อี พี ที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ไปอ่าน ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นกว่าการฟังเพียงอย่างเดียว ก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF เนื้อหาของ อี พี นี้ไปอ่านได้ฟรีนะครับ โดยดูวิธีการขอไฟล์ได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนะครับ และท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้ แต่ว่ายังไม่ได้กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็สามารถกดได้เลยตอนนี้นะครับ เจ็ด ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว แม้จะอยู่ใกล้กัน นี่คือความเจ็บลึกที่หลายคนไม่เข้าใจ คุณอยู่กับคนหลงตัวเอง อยู่ในความสัมพันธ์ อยู่ในบทสนทนาเดียวกับพวกเขา แต่ว่าคุณกลับรู้สึกว่าตัวเองนั้นไม่มีตัวตน ความเหงาแบบนี้จะร้ายแรงกว่าการอยู่คนเดียวจริงๆซะอีกนะครับ พวกเขาจะเมินคุณ ทำเหมือนคุณไม่มีค่า ไม่ตอบสนองทางอารมณ์ หรือว่าแสดงให้คุณรู้ว่า เธอไม่สำคัญพอที่จะได้รับความสนใจจากฉัน มันเป็นการควบคุมแบบเงียบๆที่กัดกินความมั่นใจของคุณทุกวันนะครับ การทอดทิ้งทางอารมณ์เป็นหนึ่งในรูปแบบที่ร้ายแรงที่สุดของการทำร้ายจิตใจ เพราะว่ามันจะทำให้เหยื่อค่อยๆหายไปจากตัวเอง คนจำนวนมากร้องไห้ตอนกลางคืนทั้งๆที่นอนข้างคนรัก เพราะว่าพวกเขารู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ข้างพวกเขาจริงๆ แปด ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองไม่ดีพอ นี่คือหนึ่งในอาวุธเงียบที่ทรงพลังที่สุดของคนหลงตัวเองนะครับ การบั่นทอนความมั่นใจของคุณอย่างช้าๆ จนคุณเริ่มสงสัยในคุณค่าของตัวเอง ในตอนแรกเขาอาจจะชมคุณอย่างเวอร์วังอลังการ วาดภาพให้คุณเข้าใจว่าคุณคือคนที่พิเศษที่สุดในโลก แต่ว่าพอเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ พวกเขาก็จะเริ่มจิกกัดเล็กน้อยในตอนแรก อย่างเช่นเขาอาจจะพูดว่านี่เธอแต่งตัวแบบนี้จริงเหรอ ทั้งๆที่ตอนแรกที่รู้จักกัน คุณก็แต่งตัวแบบนี้มาโดยตลอด แล้วพวกเขาก็ชมคุณซะยกใหญ่ แต่ว่าอยู่ๆก็กลับกลายเป็นการแต่งตัวที่ไม่ดีขึ้นมาเสียเฉยๆ หรือพูดว่าเธอทำไม่ได้หรอกคนอย่างเธอน่ะ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มความรุนแรงขึ้นจนกลายเป็นพูดว่าไม่มีใครรักคนอย่างเธอหรอก ถ้าไม่ใช่ฉัน ความเจ็บปวดของคนที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ก็คือ เขาจะเริ่มเชื่อไปเองว่า ฉันคงไม่ดีพอจริงๆ ทั้งที่ก่อนที่จะเจอคนนั้นชีวิตเขาก็เคยสดใส แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ ในหนังสือ Women Who Love Too Much ผู้เขียนได้กล่าวไว้ว่าความรักไม่ควรทำให้เราสงสัยในตัวเอง แต่ว่าคนหลงตัวเองมักจะทำให้คู่รักของตัวเองนั้นรู้สึกด้อยค่า เพื่อให้พวกเขายอมอยู่ภายใต้การควบคุม เธอควรจะขอบคุณที่ฉันยังอยู่กับเธอ ประโยคนี้คือกับดักทางจิตใจที่ทำลายคุณทีละน้อย เก้า ทำให้คุณหมดศรัทธาในมนุษย์ หลังจากที่คุณผ่านประสบการณ์กับคนหลงตัวเองหรือว่า Narcissist สิ่งที่มักจะหลงเหลืออยู่ก็คือความหวาดระแวงที่คุณมีต่อผู้คนนะครับ คุณจะเริ่มไม่ไว้ใจใครอีกเลย แม้แต่คนที่ตั้งใจดีจริงๆ คุณกลัวว่าการเปิดใจจะพาคุณกลับไปสู่วงจรเดิม ถูกหลอก ถูกโกหก ถูกบงการ คนหลงตัวเองไม่เพียงแต่แค่ทำร้ายคุณในตอนที่เขาอยู่เท่านั้น แต่ว่าเขาจะทิ้งบาดแผลทางใจที่จะตามหลอกหลอนคุณแม้เขาไม่อยู่แล้ว นี่คือความเจ็บลึก เราไม่ได้สูญเสียแค่ความสัมพันธ์ แต่ว่าเราสูญเสียความเชื่อในความรักและความไว้วางใจในคนดีๆไปด้วยนะครับ ในวรรณกรรมคลาสสิกเรื่อง Great Expectations ตัวละครหญิงที่ชื่อ Miss Havisham กลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยความแค้นและเกลียดมนุษย์ หลังจากถูกหักอกโดยชายที่แกล้งรักเธอเพื่อผลประโยชน์ เหมือนกันกับเหยื่อของพวก Narcissist ที่ต้องใช้เวลาเยียวยานานมาก สิบ ทำให้คุณสงสัยในตัวเองอย่างรุนแรง คำว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่า กลายเป็นประโยคที่วนเวียนอยู่ในหัวของคนที่อยู่กับคน Narcissist หรือว่าคนหลงตัวเองแบบซ้ำซาก เพราะว่าพวกเขาคือปรมาจารย์แห่งการทำให้คุณสงสัยในตัวเอง คุณอาจจะมั่นใจว่าเขาพูดบางอย่างกับคุณ แต่เขาจะพูดอย่างมั่นใจว่าไม่เคยพูดเลย เธอคิดไปเอง หรือว่าเธออ่อนไหวเกินไป คุณจะเริ่มไม่แน่ใจในความทรงจำของตัวเอง ไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเห็น ได้ยิน หรือว่ารู้สึก สุดท้ายคุณอาจจะปล่อยให้เขาควบคุมทุกอย่าง เพราะคุณคิดว่าเขาคงรู้ดีกว่าเรา pain point หรือว่าจุดเจ็บที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือ คุณเริ่มไม่ไว้ใจสมองของตัวเอง และยอมให้ใครบางคนกำหนดความจริงให้กับคุณ เมื่อเขาควบคุมความจริงของคุณได้ เขาก็ควบคุมชีวิตของคุณได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ทิ้งคุณไว้กับความกลัวและความอับอาย เมื่อเขาหมดความสนใจหรือว่าได้ทุกอย่างที่ต้องการแล้ว คนหลงตัวเองก็จะหายไปอย่างไม่มีเยื่อใย ทิ้งคุณไว้กับเศษซากของความรู้สึกและหัวใจของคุณเอง และคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองโง่ โดนหลอก หรือว่าไม่คู่ควรกับความรัก ก็เพราะว่าพวกเขาทำให้คุณเชื่อว่าความล้มเหลวในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เป็นความผิดของคุณเองล้วนๆ หลายคนหลังจากจบความสัมพันธ์กับพวกคนหลงตัวเองหรือว่า Narcissist พวกเขาต้องเผชิญกับความกดดันทางอารมณ์ หลอน ฝันร้าย กลัวความสัมพันธ์ใหม่ และที่เจ็บที่สุดก็คือ ไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมคุณถึงเจ็บหนักมากขนาดนี้ ทั้งๆที่ดูเหมือนเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเลย บางคนพูดว่าเขาไม่เคยตบตีฉันเลยนะ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนคนที่แตกสลายไปทั้งตัว สิบสอง พวกเขาเผาทิ้งทุกอย่างที่คุณเคยมอบให้ สุดท้ายแล้วคนหลงตัวเองมักจะทำลายแม้กระทั่งสิ่งที่มีค่าที่สุดที่คุณเคยมอบให้ ความรัก ความไว้วางใจ เวลา น้ำตา ความอดทน เมื่อเขาได้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาจะไม่เห็นคุณค่าอะไรอีกเลย สิ่งที่คุณเคยทำให้ด้วยใจจะกลายเป็นแค่ความพยายามที่เขามองข้ามไป และนี่คือสิ่งที่คนจำนวนมากพูดออกมาหลังจากจบความสัมพันธ์ว่าฉันให้เขาทุกอย่าง และสุดท้ายฉันก็ไม่เหลืออะไรเลย เพราะว่าคนหลงตัวเองไม่ได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่คุณให้ เขาใช้มันให้หมดแล้วก็โยนทิ้ง นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีส่วนช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจและก็พาตัวเองหลีกหนีจากคนหลงตัวเองหรือว่า Narcissist ในชีวิตจริงได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมและรับฟังคลิปจาก Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องที่สร้างขึ้นเพื่อที่จะส่งต่อพลังบวก ความคิดดีๆ แล้วก็แรงบันดาลใจในการทำให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเองมากขึ้นในทุกๆวันนะครับ นอกจากการฟังเนื้อหาในคลิปวิดีโอแล้วนะครับสำหรับท่านที่ชอบการพัฒนาตัวเองด้วยการอ่าน ผมก็ยังมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะมอบให้กับคนที่รักการอ่าน เหมือนกับที่ผมเองเป็นคนที่รักการอ่านมาตลอดชีวิต และช่องนี้ก็เกิดขึ้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นในการเป็นคนรักการอ่านนะครับ คุณทราบอยู่ดีแล้วครับว่าการอ่านคือการลงทุนในตัวเองที่คุ้มค่าที่สุด เพราะว่าเมื่อคุณอ่านคุณได้คิดลึกตกผลึกได้ง่ายกว่าการฟังนะครับ คุณจะได้เชื่อมโยงกับความคิดได้หลากหลายขึ้น สมองจะทำงานเป็นระบบมากขึ้น และที่สำคัญคุณจะซึมซับความรู้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในรูปแบบและเวลาของคุณเองนะครับ ทุกคลิปวิดีโอในช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้มีมากกว่า หกร้อยสี่สิบ อี พี แล้วนะครับ ผมใช้เวลาในการเขียนสคริปต์ บรรจงค้นคว้า รวบรวม คัดเลือกเนื้อหา วิเคราะห์ ขยายความ สรุป และก็เรียบเรียงความคิดออกมาอย่างละเอียดนะครับ แล้วก็ทุกคลิปมีบันทึกเอาไว้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ที่อ่านง่ายสบายตา เปิดอ่านได้จากทุกอุปกรณ์นะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ ก็คือไฟล์ชนิดเดียวกับ Ebook ประเภทหนึ่งนะครับ เพราะผมเชื่อว่าเนื้อหาที่ดีและก็ทรงคุณค่านั้นไม่ควรผ่านไปแค่ทางการฟังเท่านั้น แต่ควรถูกบันทึกไว้เป็นความรู้ที่คุณสามารถหยิบมาอ่านได้เสมอ ทวนซ้ำได้ทันที และการพัฒนาตัวเองนั้นต้องทำต่อเนื่องเป็นเวลายาวนาน และก็ทำซ้ำๆอยู่เสมอนะครับ ผมได้เปิดพื้นที่พิเศษสำหรับคนที่เป็นคนรักการอ่านตัวจริงนะครับ ให้คุณสามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดช่องนี้นะครับ คุณจะได้อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ของทุกบทความ สคริปต์ของทุก อี พี ที่ผมนำมาทำเป็นคลิปในช่องนี้นะครับ ทั้ง อี พี ปกติ อี พี ที่เป็นสรุปหนังสือ แล้วก็ อี พี ที่เป็น Ebook ครบถ้วนทุก อี พี ของช่องนี้เลยนะครับ ในราคาเพียงปีละ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเนื้อหาทรงคุณค่าที่คัดเลือกมาอย่างดี คุณจะได้อ่านทั้งหมดย้อนหลังตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง เป็นต้นมา เรื่องละไม่ถึง สาม บาทนะครับ และที่สำคัญก็คือจะเพิ่ม อี พี ใหม่ที่จะลงต่อไปข้างหน้าอีก หนึ่ง ปีนับจากวันที่คุณสมัครให้ด้วยนะครับ จะเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ละปี ซึ่งจะทำปีละไม่ต่ำกว่า สองร้อย อี พี นะครับ ซึ่งจะอัปเดตไฟล์ พี ดี เอฟ ให้คุณหลังจากที่ลงคลิปแต่ละตอนประมาณ สิบ วันนะครับ อันนี้จะสุดคุ้มอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นสมาชิกรายปีก็จะได้อ่าน อี พี ที่เป็น Ebook ของผมซึ่งมีหลายเล่มนะครับที่มีขายอยู่ในร้าน Ebook ต่างๆหลายร้านซึ่งเฉพาะราคาค่า Ebook แต่ละเล่มก็เกินราคาค่าสมาชิกไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยแพ็กเกจสมาชิกรายปีคุณจะได้อ่านหมดทุกเล่มพร้อมกับ อี พี อื่นๆอีกหลายร้อย อี พี นะครับคุณจะมีบทความและก็ Ebook ที่คัดสรรเนื้อหาไว้อย่างดีเอาไว้ทบทวนซึมซับและก็นำไปต่อยอดชีวิตของตัวเองได้ทุกเมื่อนะครับและพิเศษสุดนะครับในช่วงนี้สำหรับสมาชิกใหม่ทุกคนที่สมัครอ่านบทความสคริปต์แบบรายปีนะครับผมจะขอมอบหนังสือ As a Man Thinketh มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามหนังสืออมตะที่ตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อประมาณหนึ่งร้อยปีก่อนแล้วก็มียอดจำหน่ายทั่วโลกมาแล้วไม่น้อยกว่าสี่สิบล้านเล่มเป็นคัมภีร์ต้นแบบของหนังสือพัฒนาตัวเองนะครับเป็นฉบับที่ผมสุระนวลประดิษฐ์แอดมินของช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดนะครับเป็นผู้แปลแล้วก็เรียบเรียงด้วยตัวเองนะครับจัดพิมพ์เป็นหนังสือเล่มมอบให้คุณฟรีหนึ่งเล่มส่งถึงบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับการอ่านคือการฝึกสมองให้เฉียบคมการอ่านคือการต่อยอดความรู้ที่คุณจะฟังแล้วก็ไปทบทวนได้อย่างลึกซึ้งและทุกไฟล์ พี ดี เอฟ ที่ผมจัดทำก็คือความรู้ที่คุณลงทุนเก็บสะสมไว้ใช้ได้ตลอดชีวิตนะครับ ติดต่อสมัครสมาชิกรายปีนะครับได้ที่ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้หรือว่าแอดไลน์สอบถามได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท unlimited mindset หรือว่าจาก คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดให้เราได้เติบโตและก็ส่งมอบสิ่งดีๆร่วมกันนะครับขอบคุณมากครับ